Japan Vlog มาแล้วค่ะ ไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน มานั่งรอขึ้นเครื่องที่สนามบินดอนเมืองนะคะ ทริปนี้นะคะเราก็บินกับ Thai Asia X ค่ะ ถึงแล้วนะคะเราผ่านตม.มาแล้วก็ มารับกระเป๋าค่ะ เสร็จแล้วก็ไปรอขึ้นบัสกัน ตอนนี้นะคะเรากำลังออกจากสนามบินนาริตะแล้ว ถึงชินจูกุแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปที่โรงแรมกันนะคะ มาถึงวันแรก เราก็พุ่งตัวไปซื้อรองเท้าก่อนเลย ได้ที่ร้านออเพนสาขาชินจูกุค่ะ
มาดูรองเท้าค่ะ On Cloud ที่คนไทยนิยมมาก ตอนนี้ก็คือ ประชากรคนไทยที่มาญี่ปุ่นนะคะ ก็คืออยู่ที่นี่หมดแล้ว เป็นไง
ซื้อรองเท้านะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้จะไปที่
จะได้ไปไหม
คาวาคุจิโกะ อุ้ยพอดีเป๊ะอ่ะ มันเป็นไปได้ไงวัยรุ่น
ไป
เราสองคนก็ได้มาเป็นรุ่น
ซึ่งมี คู่เดียวในร้านด้วย
On Cloud Monster 2 เดี๋ยวเราจะทำรีวิว
คนมันจะได้
รองเท้าแยกอีกคลิปหนึ่งนะคะ
คนมันจะได้
เสร็จแล้วไปแวะดูน้องแมวสักนิดนึง น่ารักอะ ต่อด้วยไปเติมพลังที่ร้านอิชิรันราเมงนะคะ ราเมงข้อสอบในตำนาน คนเยอะมาก ต่อคิวประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ก็จะได้มาทำข้อสอบแบบนี้นะคะ
เป็นครูแต่ว่าก็มาทำข้อสอบ
ขอลอกข้อสอบหน่อยได้ปะ ได้แล้วนะคะราเมงข้าวเม่า
เราก็เลือกราเมงเป็นเซตใหญ่เลยนะคะ ก็จะมีเพิ่มหมู เพิ่มไข่ แล้วก็สาหร่ายมาให้ ปริมาณก็คือได้เยอะชามใหญ่แบบจุกๆเลย น้ำซุปเขาจะมีความหอมแล้วก็กลมกล่อม พูดคำว่าแบบอร่อยไปให้คะแนนร้านนี้นะคะ
หลายรอบ
เต็ม10ก็คือให้100ไปเลยค่ะ อร่อยมาก